มันหนีมีไผมาลักงวงกูบนเนไผ่งังเยนี่มม่โวยยงไะ น,นี่มีมาตัวใดงมหลักม่วง,งกูบ้านออกจับใหม่ไปก่นอนวาปุ๊บเห็นหมาปั๊บเลย ตออีพีสองตอนกินอ e ิโมจิบปนีนี่แมววัดนี่เห็นแมววัดเจอมาอีกตบ